ที่จังหวัดอุดรธานีครับมีเจ้าหมาตัวหนึ่งนะฮะชื่อว่าลาเต้เป็นหมาขี้เล่นนะครับล่าสุดมันก็นะฮะเล่นกับเด็กที่เป็นลูกเจ้าของบ้าน
นายน้อยอ่ะ
อ่าก็คือที่บ้านเนี่ยมีเด็กอายุสี่ขวบเจ้าหมาตัวเนี้ยเจ้าลาเต้เนี่ยก็ไปคาบของเล่นมาเอามาให้เด็ก
อืม
อ่าเด็กก็เอาของที่ว่าเนี่ยมาถามพ่อพ่อเป็นทหารไง
อืม
พ่อพ่อนี่มันอะไรเหรอ
ลาเต้เอามาให้หนู
อ่าพ่อเห็นแล้วแบบโอ้โหตกใจเลยนะฮะระเบิดครับ
ของนั้น อื้อหือ
คว้าระเบิดเนี่ยไป ไว้ห่างๆบ้านเลยแล้วก็เอาเนี่ยฮะเอายางรถยนต์มาครอบไว้ก่อนแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มากู้นะฮะมาเก็บกู้นี่นะฮะตำรวจสภ.ย่อยโนนสูงอำเภอเมืองอุดรธานีฮะบอกว่าได้รับแจ้งพบ
ลาเต้
ลูกระเบิดลักษณะ คือเป็นระเบิดทำมือพันด้วยเทปกาวสีดำนะฮะอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่หมู่ที่เจ็ดบ้านหนองสร้างคำตำบลโนนสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ นี่นะครับขนาดเท่ากับลูกเทนนิสได้นะฮะเจ้าหน้าที่ก็เก็บกู้เพื่อเอาไปทำลายต่อในที่ห่างไกลชุมชนนะครับ เขาบอกว่าเนี่ยน่าจะเป็นระเบิดของพวกวัยรุ่นที่ทำขึ้นมาแล้วก็พกเอาไว้เนี่ยเอาไว้แบบ เอ่อมีเรื่องกับคู่อริตามงานเทศกาลต่างๆนะครับ ทีนี้คงจะไปเจอด่านตรวจตำรวจกลัวความผิดก็เลยไปทิ้งไว้ริมถนนนะครับ ส่วนว่าไปอยู่กับเด็กได้ยังไงนั้นนะฮะทางเจ้าของบ้านเนี่ยก็คือจ่าสิบเอกจิตรกรแถลงจิตหรือว่าจ่านกซึ่งเป็นจ่าทหารบกนะบอกว่าเนี่ยตัวเองกลับมาที่บ้านช่วงพักเที่ยงปรากฏว่าลูกชายอ่ะน้องกฤษอายุสี่ขวบ
อาจจะเป็น ระเบิดแสวงเครื่องหรือ
ถือลูกระเบิดมาให้พ่อดูแล้วถามว่าพ่อพ่อนี่มันคืออะไรพ่อ
อะไรก็ไม่รู้ ครับที่ที่วัยรุ่น ทำ
ตัวเองก็เลยตกใจมากจึงรีบเอาลูกระเบิดดังกล่าวเนี่ยไปวางไว้ที่กองทรายแล้วเอากล่องกระดาษมาครอบไว้
แล้วก็
ห่อด้วยหญ้าแห้งนะฮะแล้วก็เอายางรถยนต์มาครอบอีกชั้นหนึ่งและโทรแจ้งตำรวจมาเก็บกู้ไป เมื่อถามลูกชายว่าเนี่ยไปเก็บระเบิดมาจากไหนลูกบอกว่าเนี่ยเจ้าลาเต้ก็คือหมาที่เลี้ยงไว้เนี่ยนะตัวนี้ตัวนี้
อืม
นอนไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยลาเต้ เจ้าลาเต้เนี่ยมีนิสัยขี้เล่น แล้วมันก็ชอบเล่นลูกบอลคือถ้าเกิดเจออะไรที่แบบกลมๆคล้ายๆลูกบอลเนี่ยมันจะคาบกลับบ้าน กลับมาที่บ้านเป็นประจำ ล่าสุดลาเต้ฮะคาบระเบิดเข้าบ้านแล้วฮะโอ้โหนี่ฮะ เออแถมยังเอามาเล่นกับน้องน้องกฤษลูกชายเจ้าของบ้านอีกนี่นะฮะ
ค่ะ
แม่ดีเคราะห์ดีจริงๆไม่ระเบิดขึ้นมา
อืม
หมากับเด็กเนี่ยฮะ
คุณพ่อเห็นเป็นลูกอย่างนี้แล้วคือรู้เลยนะว่าคืออะไรถ้าเป็นคนทั่วๆไปก็ยังแบบอยากจะสงสัยนะว่าอะไรอะไรพัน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 เทปกาวมา
เออ รู้ ครับ เออ พ่อเป็นจ่าเป็นทหาร
อืม
นะฮะ